สวัสดีนะครับ ผมชื่อว่าเสี่ยตินนะครับ ผมคือนักข่าวพลังดีนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ซี เอ็ม พี การเม้นจำกัดนะครับ วันนี้เราจะพามาดูการทำธุรกิจเสื้อผ้ากันนะครับ มาดูกันเลย
หันมาทางนี้หน่อย
เริ่มจากการทำธุรกิจทำไงเหรอครับ
เปลี่ยนไปมุมนู้นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ธุรกิจ
ขอดู
เสื้อผ้าของลุง มันเริ่มมาจากคนอยากให้ทำอะไร มันมีโอกาสเข้ามา เขาอยากให้เราทำเสื้อนักเรียน เราก็ทำเสื้อนักเรียน อยากให้เราทำยูนิฟอร์ม เราก็ทำยูนิฟอร์ม ถามว่าทำโปโลได้ไหม เราก็ทำได้เสื้อคอกลมได้ไหม เราก็ทำได้ตัดเย็บเสื้ออย่างอื่น กระเป๋าได้ไหม เราทำได้ เราก็ทำคือเราเรามีความพร้อมที่จะทำได้ เรามั่นใจว่าเออเราทำออกมาแล้วลูกค้าน่าจะ happy ชอบงานเราเราก็ทำถ้าจะทำธุรกิจนี่เราต้องเข้าใจก่อนว่าอยากทำธุรกิจไปในแบบไหน สุดท้ายเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราปรับปรุงบริษัทเราขึ้นมาให้ดีขึ้น แต่ก่อนนี้คนมาหมุนเวียนเข้าออกบ่อยเอาเครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามาช่วยนะครับพอตอนนี้เราสมัครคนคนเขาก็เริ่มที่จะเข้ามามากขึ้น ตอนนี้เราก็ต้องเลือกแล้วว่าคนไหนอะเหมาะที่จะทำอะไร ถ้าเราจะทำธุรกิจเราก็ต้องเลือกคนที่เหมาะสม เครื่องจักรที่เหมาะสม นะครับผมแล้วก็ได้ทำได้ผลิตขึ้นมา ส่วนลูกค้าก็อาจจะยังไม่ได้ชอบใจสินค้าเราอาจจะชอบใจตัวเรา แล้วให้โอกาสให้เราลองขายสินค้าก็ลองใช้ดูปรากฏสินค้ามันถูกใจเขาซื้อแล้วนอกจากซื้อปุ๊บถ้าเขาถูกใจเราเขาแนะนำเพื่อนฝูงเขาเชื่อใจเราอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
เราก็แนะนำให้เรา
เขาเชื่อใจเราเพราะเราทำให้เขาของเขาดี
ใช่
ครับ
นั่นแหละครับ คีย์เลยกุญแจเลย
วันนี้ผมก็ได้เสื้อของที่ผมบอกออกแบบของตัวเอง ถ้าใครสนใจ ก็ เออบริษัท ซี เอ็ม พี การเม็ดจำกัดนะครับเป็นไงกันบ้างครับที่ผมพาชมธุรกิจทำเสื้อผ้านะครับ อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook กับ YouTube ที่กลุ่มพลังดีสโมสร สวัสดีครับ